น้ำตกถึงแล้ว ตอนนี้เรา อยู่ทริปตกใจทริปนะครับผม
ตัดผมดีๆมาโผล่ที่นี่ได้ยังไง
นั่งรถไปเป็นของชุมชนนะครับ นี่เรากำลังนั่งรถของชุมชน คนละ20เองค่าจอดรถอีก20ผ่านอุโมงค์ต้นไม้ ไม่ได้เอาเสบียงมานะครับ ซื้อมาแล้ว เขาว่าข้างหน้ามีขายครับมีส้มตำไก่ย่างด้วยแอร์ก่อนเลย อุ้ยแม่งโดน ไม้ตีหัว โอ้เจอนักท่องเที่ยวมีของขายแล้วเรามาถึงแล้วนะ
รอดตายถ้ามีระเบียง
ถึงแล้วครับ อันนี้ นี่รวมลงด้วยปะเนี่ย <laughs> รวมลงด้วยใช่ไหมโอเค
เดี๋ยวเวลาลงมาแจ้งน้องแม่ค้าตรงนี้นะ
โอเคครับผม มีของกินด้วย
เอาของจริงไป
มาถึงตรงนี้มีของกินด้วย
อันนี้3ไม้เอาอันนี้3
ตอนนี้เราเดินนะครับ โดยมีไกด์นะไกด์ว่าไงนะ ไปเดินกันเองเลยผมไม่ไหวแล้ว มีไกด์เหมือนไม่มีนะครับผม นี่คือทางเดินไปวันธรรมดาจะไม่ค่อยมีคนนะครับ ที่เขามีกฎว่าต้องมีไกด์ด้วย ระหว่างทางนะครับเราจะเจอลำธารก็เจอระวัง
ระหว่างเรา
ช้างป่า กลับเฮ้ยกลับเฮ้ยกลับ
แล้วพาระหว่าง
ข้ามลำธารแรก ไม่ใช่ลำธารสองลำธารแรกถ่ายไม่ทัน เจอต้นไม้ใหญ่ ต้นนี้ชื่อว่าต้นไม้ โอ้ เราเจอทางแยกบันไลแล้วไปทางไหนดีทางนี้ดีกว่า โอ้
นาฬิกา
ถ้วยสุดท้ายเขาว่าอย่างนั้น มา แต่เราก็จะเจอ โอ้ไฮไลท์ โบ๊กเขาให้อุ้ยโโกหกเว้ยไหนบอกว่าเจอลำธารเดียว น่าจะเป็นทางลงนะครับ ต้องปิดไว้ ลงขึ้นไปพะเนินทุ่งผู้ร่วมทริปผมนะครับ เป็นไง ปลาปลาปลา เหมือนพามาดูเห็ดนะฮะแต่ละอย่างแดกไม่ได้สักอย่าง เขียวหางไหมจ้า โอ้ เป็นลำธารย่อยๆนะครับ ใกล้ถึงแล้ว เขาบอกจะถึงน้ำตกแล้ว ครับเละเละอ๋อข้างหลังข้างหลังข้างหลัง ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว เดี๋ยวก็จะถึงก็บอกว่าอย่างนั้นนะฮะโอ้ มองไม่เห็นอะไรเลยทีนี้น้ำใสน้ำใส น้ำตกถึงแล้ว ถึงแล้ว